สวัสดีครับ ผมนาย jirayus Thongthong รหัสนักศึกษา บี หกสองสามห้าสามสามแปด ครับ จะมาทดสอบโปรแกรมควบคุมระบบการทำงานเปิดปิดแผงกั้นนะครับ ของลานจอดรถนะฮะ โดยมีเงื่อนไขคือ เมื่อมีรถมา มาที่ทางเข้าหรือทางออกของลานจอดรถ แผงกั้นจะถูกเปิด และเมื่อรถผ่านเซ็นเซอร์ไป จะแผงกั้นจะถูกปิด แต่เมื่อรถเต็มลานจอดรถแล้วทั้งหมด สิบ คันนะครับ ถ้ามีลานจอดรถ เอ้ย ถ้ามีรถมาจอดทางเข้าแผงกั้นนะครับ ถ้ารถเต็มแล้ว แผงกั้นจะไม่เปิดจนกว่ารถจะออกจากลานจอดนะฮะ โดยเราจะใช้โปรแกรม จี เอ็กซ์ Work สอง นะครับ ในการทดสอบ จะซิมผ่านโปรแกรม จี เอ็กซ์ Work สอง นะฮะ ส่วน จี เอ็กซ์ ไอ จี ที Design นะครับผมลงไม่ได้ครับ แล้วก็ตัว เอฟ เอ็กซ์ ก็ Error ฮะ ติด Error เลยต้องใช้ จี เอ็กซ์ สอง นี่คือ Ladder นะฮะ จะลองซิมในนี้เลยนะ ครับ ผมจะกำหนดให้ เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ทางเข้านะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นเซ็นเซอร์ทางออกครับ โดยจะใช้คำสั่ง increment นะฮะ เป็นตัวนับเพิ่มของจำนวนรถนะฮะ แล้วก็ใช้ decrement นะฮะ เป็นตัวลดจำนวนรถนะฮะ วาย ศูนย์ศูนย์ ครับ เป็น output แผงกั้นนะฮะ แผงกั้น วาย ศูนย์ศูนย์สอง ครับ เป็นแผงกั้นทางทางออกฮะ อันนี้ทางเปิด เอ วาย ศูนย์ศูนย์ เป็นทางเข้านะฮะ in อันนี้ทางออกครับ เดี๋ยวจะเริ่มนะฮะ รถเข้านะครับ เมื่อเซ็นเซอร์ทำงานนะครับ แผงกั้นจะเปิดขึ้น เมื่อเซ็นเซอร์หยุดทำงาน แผงกั้นจะปิดลง ตรงนี้ก็จะนับเพิ่มเป็นหนึ่ง หนึ่งคันละเข้าไปในลานจอดแล้ว คันที่สอง คันที่สามครับ คันที่สี่ คันที่ห้า คันที่หก คันที่เจ็ดนะครับ ทีนี้เรามาลองดูเมื่อมีรถออกจากลานจอดนะฮะ ตอนนี้มีรถในลานจอดมีเจ็ดคันนะครับ เซนเซอร์เปิด เซนเซอร์ติดนะฮะ แผงกั้นจะเปิดออก พอเซนเซอร์ดับ แผงกั้นทางออกจะปิดลงนะฮะ จำนวนรถก็จะลดลงไปจากเจ็ดเหลือหก จากหกเหลือห้า ทีนี้เราจะมาลองดูเงื่อนไข เมื่อ ลานจอด ลานจอดรถมีรถเข้าไปจอดครบสิบคันนะฮะ ตอนนี้มีห้าคัน สิบ พอสิบ ดี ศูนย์ จะเท่ากับ เค สิบ ครับ ดี ศูนย์ นับอยู่สิบ เค สิบ จะทำให้ เอ็ม ศูนย์ ทำงาน เมื่อ เอ็ม ศูนย์ ทำงานจะตัดการทำงานของคำสั่งชุดคำสั่ง implement ฮะ จะไม่ให้สัญญาณผ่านเข้าคำสั่งตัวนี้ได้ ลองดูครับเมื่อเซ็นเซอร์จับรถเข้ามา แผงกั้นจะไม่เปิดออก แผงกั้น แผงกั้นทางเข้าจะไม่เปิดออก จะไม่เปิดออกนะครับ แต่เมื่อมีรถออกจากลานจอด ตอนนี้มีสิบคัน แผงกั้นเปิด แผงกั้นปิด ตอนนี้เหลือเก้าคันครับ และ มีรถเข้ามา จะครบสิบคัน ถ้ามีเข้ามาอีก ก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าครบสิบคันแล้วครับ เจ็ดคัน เต็ม เต็มนะครับ ต้องออก ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ